ขั้นแรกเด้อ สิหมกเห็ด เห็ดหยังกะยาเห็ดฟางหรือว่าเห็ดอิหยังกะยาแม่แม่ฟักแล้วเรียบร้อยแล้วเด้นี่ ฟักแล้วนะ อ่าก็คือ ตำพริก ชอบเผ็ดก็เอาเผ็ด ชอบเผ็ดเผ็ดพ้องมาเผ็ดเผ็ดแต่แต่ว่าสิใส่ลูกโดดนำ นะ ตำพริกก่อน ตำพริกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะสั่นแหน่จักหน่อย มันจะสั่นแหน่จักหน่อย เออ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เอาบ่เบิดเสียดาย สี่สิบบาทกูเด้อซอยใส่ ก็ ตำ บ่ต้องตำแหลกเด้อนี่ตำหมกปลาหรือว่าตำอิหยังกะยาที่ว่าหมกอันนี่กะยาแต่ว่าตำบักพริกนั่น สูตรยายแตงบอกว่า บ่ให้สูตรอีแม่แตงอ่อนเฮาหั่นล่ะ บ่ให้ตำยาบ่ให้ตำแกงหน่อไม้คือกันบ่ให้ตำแหลกๆหั้นนะ แม่ก็สิเอา นี่ละ เห็ดใส่ บ่มีหยังยุ่งยากอีหล่ะง่ายๆสบายสบาย แค่นี้ ผักกะเทใส่ ปรุง แต่ว่าโบราณเพิ่นว่าแกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็มแกงเห็ดหรือว่าเห็ดนี่มันอมอมความเค็มอมหยังเฮาก็หยิบเกลือ ใส่จักหน่อย ใส่จักหน่อยบ่ต้องใส่หลายเพราะว่ามันสิใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแดกอยู่ใส่จักหน่อย เออ เดี๋ยวเด้อ เนี่ย มันมีที่ที่ต้องใส่เทื่อเดียวไปเลย ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรส ปลาแดกเขาจะสิเอาปลาแดกยี่ห้อใดแม่สิใส่สอง ยี่ห้อ แม่บุญล้ำ แม่บุญล้ำ ใส่นี่ แม่บุญล้ำใส่ช้อนเดียวนี่น้อยเพราะว่าอย่ามันเค็มเดี๋ยวเฮ็ดเฮาสิใส่เทื่อเดียวบ่ได้อันนี้ของดาวบ้านโดนดาวบ้านโดน อีปิดน้ำก่อน ดาวบ้านโดน แซ่บอยู่เด้ดาวบ้านโดนไป แม่ก็สิใส่จักหน่อย ช้อนหนึ่ง ใส่หลายบ่ได้อย่ามันเค็ม นี่ล่ะ ซ้ำนี่ ผักอีตู ผักอีตู ก็ตำ โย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 ใส่กันจังซี่ โอ้ยลืมใส่น้ำปลา ใส่น้อยๆถ้ามันเค็มมันเอาขึ้นยากเด้อีหยังมันเค็มมันเอาขึ้นยากจางเฮายังซีดน้ำปลากินน้ำได้เด้ ซ้ำนี่ ตำ ตำทั่วๆใส่ผักอีตูใส่เทื่อเดียวหมดเลยปล่อยผักอีตู เดี๋ยวซิมมันก็เด้อซิมมันมันจางหรือมันเค็ม ก็สิท่มทิมดอก อืมมันยังจางอยู่ ยังจางหลายอยู่ก็ใส่น้ำปลา ส่วนมากแม่จะใส่ปลาแดกนะมันจะนัว บ่จะบ่ใส่เกลือดอกมันจะเค็มโพด ใส่อีก สองช้อนมาเนี่ย เอา <laughs> เอาฝาผงชูรสมาปิดฝาปลาแดกโอ้ เจ๊ะอืม โอเคแล้ว ไปใส่หลายมันเข้ม ยังจางแน่นิดหน่อยเขาก็ อันเดี๋ยวใส่นัวเลิกอะ ซิมเอาหั่นล่ะเจ้าของมักส่ำใด แต่ว่ามันยัง บ่นัวปานใดเอานิดนึงนิดนึง มันจะให้พอดีพอ เทื่อเดียวบ่ได้ เราก็มีใบตอง ใบตอง อ๋อ แค่นี้แหละ อ๋อเอา จานน้อย เห็นบ่วะ คันใส่ฟอยล์ก็ เฮ็ดเปๆคือกันก็ได้เฮ็ดใส่ฟอยล์ ตำใส่พร้อมกันเบิดโลดตำบักพริกแล้วก็ใส่ ผงชูรสน้ำปลาปลาแดก แต่ว่าอย่าใส่เกลือเถอะมัน เกลือเมืองนอกมันเค็มจักแลบ อืม เนี่ย ไก่แก้วไปเป็นเปเป แล้วแต่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ใส่ใบตองแล้วเนี่ย แม่ก็สิห่อ พับเป็นสิละค่ะเปเป ไม่หยังแม่เฮ็ดหยังแม่ เปเปห่ออย่างนี้ ห่อพัน พับเข้าไป เปเป ไม่หยังคือได้อาบน้ำร้อนแม่ โอ้ สร้างว่าแท้ ขั้นบ่ เนี่ย เนี่ย เอาเอาทั้ง เอาทั้งปิดทั้งพี่ทั้งทั้งพับลงเลย โอ้ย ทั้งไหนล่ะโอ้ทั้งพี่ สิเอาลงกระทะได้ป่ะเนี่ย สิเอาทั้งนี้ลงกับบ่ได้สิเอาทั้งนี้ลงกับบ่ได้มันต้องติ่งต้องเอากระทะลงทางนี้ เนี่ย ทาบ ทาบลงสิ เนี่ย ดาด เออเฮ้ย ไม่ได้ยุ่งยากเอียง เปิดแก๊ส เดี๋ยวเด้อย่านมันไก่โพด เดี๋ยวโทรศัพท์มา นั่นเปิดไฟอ่อนๆ เอา เนี่ยเปิดไฟ อ่อนอ่อนถึง ถึงปานกลางนะสิอ่อนหลายมันก็นานสุก ก็ฝาปิด กึบจังสิ ไปนั่งเล่นอยู่นี่ พอแล้ว ซ้ำนี่แหละอีหล่ะ